สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ TCL Win เหมือนเดิมนะครับเนาะเอาพี่น้องก็ซิมาเล่นเกมอันเทพเจ้าขี่ข้านนะครับผมนะ ก็มาที่ทุนที่ 3,000 นะครับก็ขอใส่ bet ที่100เลยแล้วกันนะครับก็ขอดู spin ก่อนนะครับเท่าไหร่เนาะ spin เข้า spin ได้ที่ 5,000 นะครับโอเคเดี๋ยวเราปั่นเอาเองก็ได้เนาะไปครับผม <laughs> เอาสวยงามครับผมมาเลยไม่เอ่ยมาแบบเกมนั้นเลยไม่เอ่ยกดหนึ่งทีเข้าเลยไหมเอ่ยมาเลยไหมเอ่ย โอ้ยบ่มาครับพี่น้อง ไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล่ากันต่อไปนะครับ <laughs> ลิ้นเจ้าคือพันกันเท่เลย <laughs> ถ้าภาพกับเสียงไม่ตรงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะเครื่องอัดเสียงในตัวโทรศัพท์ผมมันเริ่มมีปัญหาเอาบางทีก็ปักเข้าไปนะครับเนาะอีก2ตัวมาไหมเอ่ย ได้ลุ้นครับได้ลุ้นครับ มีได้ลุ้นต่อครับพี่น้องเอ้ยอีก2ตัวอีก2ตัวได้ลุ้นต่อนะครับผมนะจังหวะนี้ได้ลุ้นตัวเคต่อนะครับเอาปักเข้าไปนะครับเนาะเอาสวยอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเท่านั้นมามามาตุ๊บมาตุ๊บมาตุ๊บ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 อุ้ยบัวมาครับพี่น้องเอ้ย ไปตัวหลด บังสิงตัวครับเอาอีกตัวเดียวครับพี่น้อง ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเอาสวยงามนะครับผมนะจังหวะนี้เข้าโบนัสนะครับที่ 5,000 เลยนะครับผมนะ เอาแล้วไงมาแรงลมอุณหภูมิความชื้นขอวัดดวงหน่อยละกันนะครับผมนะ ถ้าดวงเราดีเราก็จะได้เล่นนะครับสวย ถ้าดวงไม่ดีเราก็จะนั่งดู <laughs> ถ้าดวงไม่ดีก็อดนะครับโอเคคูณ12มาแล้วนะครับไปครับผมมุ่งหน้าสู่คูณ14นะครับผมนะคูณ14ต้องมาแล้วเพี้ยนเอาเต็มเพียงครับผมสวย คูณ16ต้องมาแล้วเพื่อนจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆขอหนักๆขอเน้นๆเอ้าสวยงามปานแต่งเนาะครับเนาะไปต่อกันครับพี่น้องเอ้ยคูณ18ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้เบรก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 เต็มเพียงครับผม จัดต่อคูณ20ไปเลยนะครับผมนะไหนๆมาก็เอาให้สุดไปเลยนะครับ เต็มเพียงครับผม ไปกันเลยครับผมบ่ต้องหมุนตัวหมุนนะครับผมนะ ถ้ามันจะแตกมันเจอคูณ20เราไปบ้าง2บ้างเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยเสื้อคอยนี่ วัดกันที่8สปินเลยนะครับผมนะแต่ถ้าไม่เข้าเลยนี่ก็ใจดำเกินเอามา1,200สวย มีต่อครับมาอีก200สวย มีต่อเอาเต็มเพียงครับผม มีต่ออีกครับพี่น้องเอ้ยมาอีก 3,600 นะครับผมบอกแล้วนะครับถ้าโดนคูณ20เข้าไปมีร้องนะครับ ตัวไหนนี่ปัดเข้าไป 7,400 ไปเลยนะครับผมนะเอามันต้องประมาณนี้แหละครับ bet 20นะครับเอ้ย bet 100นะครับ <laughs> bet 20สั่น <laughs> โอเค เท่านี้ก็หรูหราเลยครับพี่น้องเอ้ยที่เอาอย่างหลายกระดอกกระเดียนะครับผมนะผมบอกเลยนะครับ ก็ถ้าปั่นเข้า bet ละ100นะครับมีใครกล้าหมุนไหมครับ ถ้ากล้าหมุนก็กล้าได้กล้าเสียครับผมนะผมบอกเลย ถ้าแตกลงดำนี่ก็หน้ามืดไปหนึ่งทีแหละครับผมนะก็บ่นาเลยนะที่ว่านะครับผมนะ โอเคก็จบไปที่เท่าไหร่เนี่ยคือ 8,400 ไปเลยนะครับเนาะโอเค12,000ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับเนาะ โอ้ฟังเข้าไปอีกครับผม วายผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งไหม ถ้าผู้หนึ่งมาเต็ม เคี่ยงจริงๆนะครับผมนะ ไม่เป็นธรรมดาดินี่พี่น้องสวยครับผมวายมานะครับผมนะมีตัวด้วยสวงแดงนะครับเนาะเอาตรงนี้ก็ปักเข้าไปนะครับผมนะตามด้วยตัวคิวอีกหนึ่งทีเอาปักเข้าไปนะครับเนาะ เอาหมาตัวอีกครับพี่น้องได้ตามด้วยสิ่งนะครับเนาะเอาเต็มเคียงครับผม เอาแล้วไงอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวตุ๊บมาตุ๊บมาตุ๊บมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บมีหลุนตัวครับพี่น้องเอ้ยเอามีหลุนตัวนะครับผมนะตุ๊บมาตุ๊บมา ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ สวยงามสวยงามปันแต่งเนาะครับเนาะ เอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็เอาไงดีอะเอา8 คูณ 20อีกสักรอบเนาะ ไปครับผมแรงลมอุณหภูมิความชื้นเราได้เรางัดกันต่อไปเลยนะครับผมนะ ขอให้ได้ขอให้โดน มาคูณ12ต้องมาแล้วนะครับขอสวยๆงามๆขอหนักๆเน้นๆจังหวะนี้ สวยงามปานแต่งเนาะครับเนาะไปกันครับผม คูณ14ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆโอ้มา <laughs> หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับเนาะ เอาไงดีอะ ไปครับผม ขอปัดเศษเลยแล้วกันนะครับ พอเศร้าเศร้าแปลว่าพอนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับก็ขอจบแค่นี้เลยนะครับก็ จบที่ 15,000เลยนะ <laughs> ฟุกขนาดครับพี่น้องเขาโบนัส2รอบนะครับผมนะ ฟุกเกินบางทีก็เกินไปนะ <laughs> บางทีคุณก็เกินนะครับ โอเคสภาพกับเสียงไม่ตรงก็ขออภัยด้วยเด้อไปแยกย้ายกันครับผม